ผมเรื่องที่ไปเข้ามหาลัยแล้วคิดยังไงกับน้องๆเห็นต่าง ผมวันนั้นน้องเห็นต่างท่านหนึ่งมายืนชูป้ายอยู่ข้างหลังซึ่งผมมองไม่เห็น เพราะว่าพี่น้อง FC มาลุมผม ผมเลยไม่เห็นน้องเขาถือป้ายยืนอยู่คนเดียวก็สงสารครับ คือผม พอมาเห็นภาพที่หลังเอ้าทำไมเขามาเมื่อไหร่ทำไมไม่เชิญเขาไปนั่งข้างใน ผมมองลูกหลานทั้งหลายนี่เป็นคนไทยนะ เป็นคนไทยที่เขาอาจจะได้รับ ข้อมูลมา บางอย่างหรือเปล่า ที่มันถูกไหม มันอาจจะใช่แต่วิธีการเขาอาจจะผิดก็ได้ที่จะมาเรียกร้องแบบนี้ เขาจะต้องมาเล่าปัญหาให้ฟังปัญหาประเทศชาติ มาเล่านำไปสู่สส ที่เขาเคารพนับถือแล้วเอานำข้อมูลพวกนี้ไปแก้ไขในสภาดีไหม หรือน้องไม่ชอบแต่แก้ปัญหาสถาบันไม่ชอบสถาบันใช่ไหม น้องจะแก้ไขยังไงมายืนอยู่อย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้หรอก ทำไมน้องไปพูดไม่เหตุผลเพราะอะไรทำไมประเทศไทยเราเนี่ยบรรพบุรุษเราถึงมีสามสีห้าแถบเพราะอะไร ประเทศชาติเนี่ย ถ้าสถาบันเหล่านี้ไม่เข้มแข็งมันจะเหมือนประเทศเนปาล นึกภาพออกไหมครับ เนปาลนี่ ไม่มีแก่น ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ทหารก็ไม่เข้มแข็งเขาด้อยค่าเขาไม่ให้ทหารมีอำนาจเลยยุทโธปกรณ์ก็ไม่ให้เนปาลนี่ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไล่พระมหากษัตริย์ ออกไปจากประเทศไม่มีเลยมีแต่ปกครองกันเอง แล้วปกครองกันเองมันเกิดอะไรขึ้นครับ โกงกินบ้านเมืองแล้วเอากันไม่อยู่เห็นผลประโยชน์ลืมประชาชน พี่น้องประชาชนทนไม่ได้ ลุกฮือเผาบ้านเผาเมือง ไปทุบนักการเมืองไล่ตกน้ำตกท่าไปเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ไม่มีใครห้าม นี่ครับไม่มีคนห้าม ประเทศไทยที่ผ่านมาใครห้ามครับ พระเจ้าอยู่หัว นี่รุ่นพี่เรา ที่นั่งเก้าอี้สักครู่นี่แหละ เห็นไหมครับ ไม่มีแก่น มันมีเหตุผลของมันคุณแน่จริงใช่ไหมคุณแน่นะว่าคุณเป็นคนดีของประเทศชาติไม่มีเบี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียว พี่น้องคนไทยก็จะ ยกยอคุณไปทั้งชีวิตคุณแน่ใจนะ